สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมโจ้นะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Dollar Boyz Thailand นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับ ตามคำขอของ แฟนๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกว่า FC ก็แล้วกันนะครับ ก็พอดีว่ามีเพื่อนๆนะครับ มี FC เนี่ยที่ คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอกันเข้ามานะครับ ก็จริงๆก็มีหลายคนนะครับ ที่ขอให้ผมทำอันนู้นบ้าง ขอให้ผมทำอันนี้บ้างนะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับที่ ติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้ความสนใจนะครับ ในคลิปที่ผมทำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมีเพื่อนที่มี FC ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็อยากให้ผมเนี่ยมาแนะนำวิธีการ ทำอะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะหัวไชเท้านะครับ Daikon นะครับกับไอ้แครอทนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงมีวิธีการเตรียมนะครับ Daikon กับแครอทยังไงที่สำหรับเอาไปทานกับซาชิมินะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้ FC ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าที่ร้านเนี่ยนะครับที่ผมทำนะครับ แล้วก็ ที่เชฟของเราเนี่ยหลายๆคนทำนะครับว่าเรามีวิธีการเตรียม Daikon นะครับหรือว่าหัวไชเท้ากับแครอทยังไงนะครับในการที่จะเอามาเสิร์ฟนะครับทานกับซาชิมินะครับเดี๋ยววันนี้ก็ใครที่สนใจนะครับก็ต้องติดตามกันในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับมาสาธิตวิธีการเตรียม Daikon นะครับแล้วก็แครอทนะครับสำหรับใช้ทานกับซาชิมินะครับใช้เสิร์ฟ คู่กับซาชิมินะครับถ้าจะเอาสะดวกเลยนะครับถ้าจะเอาสะดวกในการทำเลยเนี่ยเอาแบบง่ายๆนะครับเสร็จไวๆไม่ต้องเสียเวลานะครับก็ ที่ร้านเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ตัวนี้ช่วยนะครับนะฮะ อุปกรณ์ตัวตัวนี้ก็จะเป็น เป็นเครื่องปั่นเลยครับ ก็เราก็ เอา Daikon นะครับหรือว่าหัวไชเท้าเนี่ยนะฮะหรือว่าแครอทเนี่ยนะครับเราก็ ปอกนะครับปอกเปลือกมันออกนะครับแล้วก็หั่นเป็นท่อนนะครับแล้วก็เข้าเครื่องนี้ นะครับเสียบเข้าไปนะฮะแล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับมันก็จะเร็วนะครับไม่ไม่เสียเวลาในการทำนานนะครับ อย่างถ้าเป็นแครอทนะครับ ถ้าเป็นแครอทเนี่ยผมแนะนำนะฮะผมแนะนำให้ใช้ไอ้ตัวเนี้ย คิดว่าน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า ตัวเนื้อแครอทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแครอทเนี่ยเนื้อมันค่อนข้างจะแข็งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เอาไป ใช้มีดซอยนะครับซอยเองกับมือเนี่ยผมคิดว่าอาจจะซอยยากนะครับแล้วก็ อาจจะเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับยังไงก็ save นิ้วเราเอาไว้นะครับ save มือเราไว้ดีกว่านะครับผมแนะนำให้ใช้เครื่องปั่นดีกว่านะครับสำหรับตัวแครอทนะครับ นะฮะเวลาที่ปั่นแล้วเนี่ย นะครับมันก็จะออกมาเป็นเส้นๆนะครับอันนี้คือที่ที่เราปั่นเก็บไว้นะครับเห็นไหมครับ นะเราก็เข้าเครื่องปั่นเลยครับง่ายดีครับก็ปั่นออกมามันก็จะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าแครอทเนี่ยที่ร้านเราใช้เยอะด้วยนะครับ คือใช้เยอะเลยอ่ะถ้าเกิดจะมาซอยอยู่เนี่ยโอ้โห เอ่อ เรียกว่าไม่ทันกินนะครับ <laughs> ก็เลยสำหรับแครอทเนี่ยที่ร้านนะครับ ส่วนใหญ่หลายๆสาขาเลยนะครับเชฟหลายๆคนก็จะใช้ ตัวเครื่องปั่นตัวนี้นะครับในการเตรียมแครอทเพราะว่ามันง่ายดีนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นแครอทเนี่ยผมก็จะข้ามไปนะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะไปลองไปซอยดูก็ ก็เดี๋ยวมาทำตามวิธีนะครับที่ผมจะสาธิตนะครับ สำหรับตัว Daikon นะครับ ปกติถ้าเป็น Daikon เนี่ยมันก็แล้วแต่แล้วแต่เชฟอีกครับส่วนใหญ่พวกนี้มันจะ depend on เชฟหมดนะครับว่าเชฟจะมีวิธีการทำยังไงบ้างอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นสาขาที่เราขายเยอะๆนะครับสาขาที่แบบว่า busy เนี่ย คือเชฟก็ต้องหาวิธีในการเตรียมของนะครับในการที่จะทำอะไรต่างๆให้มัน รวดเร็วที่สุดนะครับเพื่อให้ทันกับการขายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสาขาใหญ่ที่มันยุ่งๆ busy มากๆเนี่ยเชฟจะไม่มีเวลาที่จะมา มา มาซอยมาซอยด้วยมือนะครับมันก็ไม่ทันกินอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวของผมนะครับ เวลาผมทำงานเนี่ยผมมักจะเผื่อเวลาสำหรับ สำหรับของพวกนี้อยู่เสมอนะครับผมจะส่วนใหญ่แล้วผมจะทำงาน extra time ตลอดนะครับ โอเคเริ่มต้นนะครับผมก็จะต้อง อใช้ที่ปอกเปลือกนะครับตัวนี้เนี่ยฮะก็ ปอกเอา เอาเปลือกของมันนะครับเอาผิวข้างนอกมันออกก่อนนะครับ ก็ ปอกไป หลังจากปอกเปลือกแล้วนะครับ เราก็จะตัดแบ่ง อ่าเป็นสองส่วนนะครับ ตัดแบ่งเป็นสองท่อน ผมก็จะตัดตรงกลางเลย นะฮะ แล้วก็ เราก็เล็ม ไอ้ตรงหัวนี่มันออกนะครับ เล็มออกสักหน่อย นะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ย ตรงปลายแหลมๆมันเนี่ยนะครับ เราก็เล็มมันออกสักหน่อย อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำอุปกรณ์ อีกอันหนึ่งที่ควรจะต้องมีนะครับ ก็คือตัว ตัวสไลด์เนี่ยนะฮะ ผมก็จะสไลด์ตัว Daikon นะครับ ให้ออกมาเป็นแผ่นๆนะครับ แล้วเดี๋ยว พอสไลด์ออกมาเป็นแผ่นแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาไปซอยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เวลาสไลด์นะครับ ก็สไลด์ให้มัน ค่อนข้าง บางนิดนึงนะครับ อย่าให้มันหนามากนะครับ เวลาสไลด์ก็ต้องระวังมือนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ต้องไม่ต้อง ให้มันหมดชิ้นเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะ อาจจะเป็นอันตรายกับมือได้นะครับ ก็อาจจะเหลือไว้สักหน่อยก็ พอมันเริ่มจะไม่ได้แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องฝืนนะครับ ก็ทิ้งไปก็ได้ครับ ไม่เป็นไร อย่าไปเสียดายนะครับ เสียดายมือตัวเองจะดีกว่านะ ครับ หลังจากที่ เรา สไลด์นะครับ ตัว Daikon หรือว่าหัวไชเท้านะครับ เป็นแผ่นๆแล้วนะครับ เราก็เอามาเรียงไว้ ให้มันเป็น ตั้งๆแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการ ที่จะใช้มีดซอยนะครับ จริงๆผมก็เป็นคนไม่ค่อยถนัดเรื่องซอยเท่าไหร่นะ ผมก็จะซอยไป อย่างนี้นะครับ เนี่ยก็จะได้มาเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ ก็พยายามซอยให้มันค่อนข้างค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับ อย่าซอยให้มันหนามากนะครับ ซอยให้มันค่อนข้างเล็กหน่อย แต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องถึงกับละเอียดยิบนะ มันก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ซอยไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เราซอยหัวไชเท้าได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างน้ำนะครับ แล้วก็เอาไปแช่น้ำทิ้งไว้ สักพักหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่ผม ล้าง Daikon นะครับกับกับน้ำนะครับผมก็ล้างประมาณสักสองน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งตัว Daikon นะครับแช่ไว้ในน้ำเนี่ยสักสักพักหนึ่งนะครับก็ประมาณสักสิบนาทีนะครับ แต่ว่าผมก็จะ แช่ไว้ในในน้ำเย็นนะครับ ก็จะใส่น้ำแข็งลงไปสักหน่อยนะ ก็แช่ในน้ำเย็นนะ มันจะได้ กรอบขึ้นนะครับ เก็บไว้ได้นานขึ้น โอเคก็ผมจะแช่น้ำเย็นนะครับทิ้งไว้สักประมาณสักสิบนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาสะเด็ดน้ำ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ Daikon นะครับที่ผมซอย ด้วยมีดนะครับมาเรียบร้อยนะครับ ก็เป็น Daikon ที่กรอบนะครับแล้วก็ฟูนะครับดูน่ากินนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ Daikon เนี่ยผมก็จะใส่กล่องนะครับ ผมก็จะใส่เก็บไว้ในบ็อกซ์นะครับแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นแช่เก็บไว้ใช้นะครับ อ่ะก็จะเก็บใส่กล่องไว้นะครับแล้วก็ผมก็จะเอาเข้าตู้เย็นไว้เก็บไว้ใช้ นะครับก็เป็นอัน เสร็จนะครับวิธีการ ทำ หัวไชเท้านะครับหรือว่า Daikon ที่เรามาซอยสำหรับ ทานกับซาชิมินะครับ ก็มีวิธีการทำแบบที่ผมสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมกันวันนี้นะครับ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับพบกับผมได้ใหม่นะครับในช่อง Dollar Boyz Thailand นะครับวันนี้ผมโจ้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ